แต่นู้นไม่ได้แต่นี่ไม่ได้ลุงเลย ใช้ความขึ้นตัว
ถ้ามันไม่ให้ผมก็ทำ
ไปด้านหมดรอเลย
รอดเลย ภาพฝันแรก
อันนี้เกรดของมันไหม อ๋อ
ร้อยนะ
ไม่อย่างนี้ไว้กว่าอีก
เพราะไม่มี
<laughs>
เป็นอย่างเงี้ยอาจารย์เอ้ย
สุดยอดเลยนะอา
แต่มันช้ายังไงอย่างเงี้ย
ใช้หนักเนาะอาเนาะ
ไปแล้ว รับยอด รู้ว่า
หนาแน่นนะอานะ หนาแน่นมากถ้าปืนอย่างนี้นี่จบเลย ถ้าตัวใหญ่นี่ฟาดฟาดเงี้ยโบ๊ะ
ครับ ใหญ่บ้าบ้า โอ้ดู
<laughs>
ลำบากสายอาจารย์จะถึงก็มานี่เลย
ใช่ครับใช่ครับลำบากลำบาก
ที่ต้องไปอ้อมกันอีกครับ
อันนี้ไม่ต้องแล้วอันนี้ไม่เอาแล้ว เพราะนี่มันมีแค่ชุดมาแล้วอ่ะสีเทาไปนู่นโอเค ว่าเราแยกถัง
เนี่ยมันคิดไม่ออกเลยนะอาจารย์
มันแน่นเนี่ย คุณอาพงษ์มันแน่นเลยใช่ไหมนี่ฉีดคือนี่เป็นคราบฝังลึกแล้วใช่ไหม
ฝังลึกแล้วตรงนี้ต้องเอาทางนู้นช่วยอ่ะ
อ่าอ่าอารุณเข้าได้เลยครับ ฝังสีสีสีเทาก่อน โอเค แล้วเดี๋ยวเราฉีดโฟม
เขาเขาล้อก่อน
นี่นี่
ก็ก็เราไป
นี่ดาราเขา พวกเราเข้า YouTube หมดแล้วนะ ที่ฝึกเมื่อวันก่อนดูได้พิมพ์ว่าโมลิแคร์ลพบุรีอาจจะอยู่ใน YouTube แล้ว
เราจะเช็คดู
อ่าแฟนเฟิร์นเพื่อนพี่น้องดูได้ละ
โอ้ไม่ใช่ธรรมดา เป็นมะพร้าวเป็น
อ่าแล้วก็มาล้อหลังเลยนะอรุณ
ไม่ต้องรีบ
แล้วถังมาวางแล้วก็เอาถังเอาเอาถังสีขาวฟองน้ำเหลืองถูเฉพาะชายล่าง
แล้วบัวขาวไปเอากุญแจรถยนต์มาดิ คันดำเนี่ยฮอนด้าเนี่ย
อยู่ในรถเปล่าลุง
เสียบไว้ข้าง เสียบไว้ข้างรถเยอะระวังขานะ แล้วไม่หมดนะ
ลพบุรีก็มีอะไรดี
เอากุญแจผู้จัดการ
อยู่ใน YouTube หมดแล้วนะ
ครับ
พวกเราที่ฝึกตรงนี้ดู
ฮอนด้าสีดำเก้า
เดี๋ยวเรา
ได้เลย
หนึ่งแปดทำอะไรถาม
ไปดู
เข้าไงอาจารย์
เขาด้วย
พิมพ์โมเลแคร์ลพบุรีเท่านั้นน่ะ ขึ้นเลย เนี่ยโน้ตบุ๊กเดี๋ยวเปิด Wi-Fi ลองไปเปิดดูได้
เอาลงมาเปิดเลย
โมเลแคร์ลพบุรี ที่เราฝึกกันเดี๋ยวดูว่ามันเข้ายังไงเขาเปิด Wi-Fi ยังไง
แต่ว่าอาจารย์
เอาโทรศัพท์เช็ค
กลับเปิดแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
โมเลแคร์ลพบุรี โม ลี แคร์เราพิมพ์ไปที่ช่อง search ลพบุรี เนี่ยเข้าได้ไหม โมเลแคร์ลพบุรีเยอะแยะเลยเนี่ย เยอะแยะเลย โมเลแคร์ลพบุรี โมเลแคร์ลพบุรีเนี่ยลพบุรี มีละนี่มีคนขัดกระจกเห็นไหมเนี่ย
อ่าฮะไหนอ่ะไปไหนแล้ว
สามสิบสองนาทีเนี่ย ลงหมดแล้วเนี่ย
นั่งไหนกัน
อืมเข้าดูได้เลยใน YouTube บอกเพื่อนดูได้ อ่าแล้วอาก็เอามาวางนะแล้วก็เอาสีถังขาวกับฟองน้ำเหลืองไปถูแค่ชายล่างตั้งแต่หน้ารถจนถึงท้ายรถครึ่งคัน
นาทีสิ
แล้วค่อยรอฉีดโฟมก็ผ้าถูข้างบน
เลอะมากแล้วจริงๆคันนี้
เอาผมเอาลบเก็ต
มาสภาพนี้ทุกวัน นี่แหละสีดำเนี่ย
อันนี้คือขาประจำใช่ไหม
เนี่ยสภาพนี้หมด
ขาประจำ
แต่ว่าจำเนี่ย
แล้วก็ไม่เคยเคลือบสี ใช่ไหม
เออคันนี้ระวังมันแปลงร่างนะ
ไอ้กระท่อน
ระวังมันแปลงร่างนะ
ตกกองเลย
อืม
ก็ถังกลาง
ถังสีกลอง
เออลืมไม่พอพอแล้วผมจำได้แล้วผมเช้าผมลืมไปหน่อยมึน
สีขาว โอเค โอเค
เสร็จแล้วใช่ปะล่ะ อ่ะเสร็จแล้ว
เอาถังสีขาวเลยครับอ่ะอดุลโอเค อามาใส่โอเคสองฝาพอ จะได้มาตรฐานอ่ะ อรุณลุยเลยครับถังสีขาวถูจากหน้ารถมาด้านล่างอย่างเดียวนะฮะตามรอยอรุณที่ถูไปแล้วครับ อ่าเดี๋ยวรอฉีดโฟม อาพงครับ นามาศครับเปิดโฟมอ่าให้อาพงฉีดโฟมเลยครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะได้ถูข้างบน
ราดน้ำก็
ด้วยผ้า อ่าสายโฟมออกมาครับ
ไม่ลมไม่ออกมาหรอ
ต้องกินทุกหน่อย ผมยืนนานนี่ผมปวดกระดูก
อ๋อระวังแปลงร่างนะ
เมื่อยธาตุเหล็กกระดูก
เปิด
มันจะแปลงร่าง
มัดเลย
ไป
แปลงร่าง
นามาเปิดโฟมแล้วรุ่นระวังโฟมนะครับ
ระวังด้วย เฮ้ยลำลมยังไง
ปั๊มลม
ลมลมไม่เปิดดิ
อ้าว
เปิดเบรกเกอร์เลย เปิดเบรกเกอร์เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวตัวละครเราอย่าเพิ่งเข้าไปในในกล้องนะฮะเดี๋ยวจะให้เห็นว่าลูกค้าจะดูว่าเราทำอะไรกับรถเขา เพราะค่ามันเยอะไง
น้ำ
เราจะทำการล้างรถก่อนที่จะทิ้ง
เออ
เราจะการถอดล้อถอดประตู
นรุนมาข้างนี้ครับนรุนนรุนมาข้างนี้
หมดแล้ว
นรุน
ลุงล้นลุงล้นมาฝั่งนี้
มาข้างนี้ครับ ล้างตามมาเลยล้างตามมาเลยจับล้อแล้วตามมาเลย
ไล่จากข้างหน้ามา
อ่าไล่มาเลยโอเค ไม่ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่องค์ล้น
ข้างล่างข้างล่างนรุน
อันนั้นมันของชายล่าง
น้ำมาบอกนิดนึงข้างล่างอย่างเดียวโอเคเยี่ยมเยี่ยมถูกต้อง จะขึ้นข้างบนไปแล้ว
ฝั่งนู้นเรียบร้อยแล้วครับ
นรุนเอาถังไปจุ่มบ่อยๆด้วยครับเอาถังไปจุ่มบ่อยๆเริ่มใหม่เลยเริ่มจากตรงล้อนี้มาฮะโอเค ต้องข้างล่างข้างล่างอย่างเดียวข้างล่างอย่างเดียวโอเค วางไปลึกๆเลยฮะใต้ใต้มันใต้ใต้มันใต้ใต้มันเออถูกต้องครับดีมากครับ อ่าครึ่งคันพอโอเค เสร็จแล้วนรุนมามาประตูหน้าครับนรุนนรุนวางถังตรงนี้วางถังลงมานรุนเปิดประตู เอาฟองน้ำเนี่ยครับลูก ที่ดำๆนะเฉพาะข้างล่างอย่างเดียว รถสีขาวอ่าทางนี้ด้วยครับนรุน ข้างล่าง โอเคปิดครับเดี๋ยวตอนฉีดน้ำมันจะเข้าไปเองเอาเปิดประตูนู้นนะเอาถังประตูนู้น แล้วก็ตรงนี้ครับเนี่ยนรุนนรุนนะฮะดำๆเนี่ยฮะ เนี่ยครับนรุนนรุนนรุนเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย
มา เกาะประตูด้านนอก ขึ้นมาข้างบนเลยลง
ขึ้นมาเลยฮะเห็นไหมอ่าเนี่ยดำๆเนี่ยถูถูลงไป
นั่นแหละ
โอเคนรุนปิดเลยให้เกลี้ยงนรุนให้เกลี้ยงให้เกลี้ยงเหลือนิดนึงเหลือนิดนึง โอเคปิดประตูนรุนเอาถังมาวางบนนี้ฮะ เรียบร้อยเหลือหมดยังอ่ะนรุนนั่นถูยัง ถูยัง นี่ไงนี่ไง ตอนฉีดน้ำออกโอเคปิดครับปิดครับ เอาถังเอาฟองน้ำมาใส่ถัง อ๋อ เหลือฉีดโฟมใช่ไหมครับอาพงษ์เหลือฉีดอย่างเดียว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก่อนยังเตรียมงานยังไม่เสร็จ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ดูอารมณ์เข้า
รอลมแป๊บหนึ่ง
ก็ให้ ก็นั้นสมัย
ก้านมันเสีย
เอาก่อนดิ เอา
ข้างบนข้างบนเลยนะลุน
ใส่หยองเข้าไป
ข้างบนข้างบนโอเคดีมากครับปรบมือให้นะลุนหน่อยเร็วปรบมือหน่อยเร็ว
สวย สวยมากสวยมาก
เข้าใจ อาพงเดี๋ยวขอฉีดโฟมตรงนี้อีกทีนึงนะให้ลูกค้าดูว่าเราดีใส่ใจอารุณมาข้างนี้อีกทีนึงนะมาข้างนี้อีกทีนึง แบบฉีด สร้างภาพนิดนึงฉีดตัวเนี้ยอารุณอารุณตรงแดงๆเนี่ย
ข้าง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 
อ่าฉีดโชว์ลูกค้าหน่อยสร้างภาพหน่อยฉีดอีกฉีดอีก
ข้างข้าง
อ่าฉีดมาอีก
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไม่ต้องหักสายไม่ต้องหักสาย
ไม่ต้องกลัวโฟมหมด
อ่าถอยมาอารุณถอยมาอารุณถอยมาแต่นี้แดงๆเนี่ยแดงๆเนี่ย อ่าฉีดอีกแล้วหน่อยเออโอเคครับตบมือโอ้ เยี่ยมครับเยี่ยมเอาผ้าลุยเลยครับอารุณผ้าลุยเลยโอเคค่อยดูดีหน่อย
ปั๊บอย่างนี้
ผ้าลุยเลยครับข้างบน
ข้าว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 
ผ้าเลยอรุณยกถังไป
นะเดี๋ยว
เอาผ้าขึ้นมาเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมวางถังลงวางถังลงถูเป็นแนวตรง
อย่ายิ้วกับแปง
ไล่เป็นพื้นที่ไปถูกต้องครับ
อย่ายิ้วกับแปง ยิ้วไม่ได้ เนี่ยพอเปลี่ยนพื้นที่ ก็
ต้องจุ่ม
ปึ๊บ เนี่ย
ง่ายเร็วด้วย
ยกถังมาได้ห้ามยิ้วกับแปงถูกถู ถูไม่ได้
อรุณยกถังมาวางพื้นที่ต่อไปเลยถูกต้องแล้วอรุณก็เดินกลับไปเดินกลับไปแต่ตัวเดินกลับไปแต่ตัวเดินกลับไปอ่าถู ทำผ้าเป็นสี่เหลี่ยมรูป
ไป
ถูกต้องครับ
ไปจุ่มจุ่มจุ่มแล้วดึงผ้าเป็นแผ่นเอาช่องร่วมนี้
ถูกต้องครับอรุณอรุณจุ่มผ้าเพราะรถมันหนักครับอรุณรถมันสกปรกมากจุ่มผ้าก่อนขยำขยำอ่ะโอเคเอาตรงประตูหน้าขวาเนี่ยอ่ะตรงนี้โอเคนั่นแหละนู่นประตูนู้นก่อนอ่าไล่ลงไล่เป็นพื้นที่ถูกต้องครับถูกต้องอรุณเข้าใจถูกแล้วโอเคระวังผ้าหล่นโอ้โอเค
ผมเที่ยวช่องจอของของเขมร
ตรงกระจกโอเคเอาผ้าเป็นสี่เหลี่ยมแปะอารูประวังอะไรบาดมือเราด้วยโอเค อ่ะอรุณจุ่มผ้าทีนึงครับเพราะน้ำในผ้าไม่มี อรุณวางผ้าแปะที่นี่เลยอรุณวางผ้าแปะที่นี่โอเคแล้วเอานิ้วดันลงไปในลงในร่องด้วยนะ อ่านิ้วดันผ้าลงไปในอรุณในร่องอ่าถูกต้องครับปรบมืออรุณอีกครั้งหนึงครับเอ้ยโอ้โอ้โหอรุณนี่สุดยอดเยี่ยมครับ
ลุงกลับไปข้างหน้าหน่อยลุง
อรุณกลับไปข้างหน้านิดนึงตรงแก้มขวาอรุณจุ่มผ้าก่อน
แล้วรู้อันไหนมัน
จุ่มผ้านิดนึงกลับไปที่เดิมก่อน
ทั่วนะทำได้ มา
อ่าดูที่รุนโอ้ดูน้ำเลยดำปีเลยเนี่ย
อะไรวะ
อ่าอรุณดูให้เกลี้ยงเลยนะครับแก้มขวาหมดยังครับอรุณแก้มขวาหมดยัง
เพราะว่าผมเดินมาเสียง
แก้มขวาตรงนี้ปีกขวาที่มันดำๆโอเค
ตอนนั้นฝั่งนี้ไม่มาคอมเมนต์อะไรหรอก
อ่า น้ำมาเดี๋ยวคอมเมนต์เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละคันน้ำมาอีกหลายคันวันนี้เยอะห้าสิบคัน อ่านารุณจุ่มผ้าก่อนครับเพราะวิดีโอถ่ายอยู่ยกถังมาข้างหน้าในพื้นที่ต่อไปรอไว้ next area โอเค วางผ้าโอเคสี่เหลี่ยมกด เยี่ยมเลยครับ อรุณขอจุ่มผ้าอีกทีนึงขอกลับที่เดิมนะอรุณขอไล่จากตรงนี้ลงไปนิดนึง ให้ให้วิดีโอเห็นอ่าไล่ลงไปค่อยๆฮะ เนี่ยผ้ามันจะดีกว่าฟองน้ำตัวนี้มันยัดได้เนาะอรุณว่าไหมเร็วด้วยนะ
ดีมากครับ
เยี่ยมเลย
อาจารย์นี้ขอร้อยคันนะ
อรุณข้างล่างไม่ต้องครับเพราะฟองน้ำทำไปแล้วขยำผ้าครับซักผ้ายกถังมาตรงนี้ฮะ โอเคอรุณไล่จากข้างบนลงมา อรุณไล่จากตรงนี้ที่เหลือเนี่ยน้ำมันครับตรงกลางด้วยตรงกลางตรงกลางเรา น้ำมันเลย อรุณไล่กระจกเยี่ยมครับไล่ไปไล่ไปถูกต้องครับถูกต้อง ไล่ลงพื้นที่เลยโอเคจุ่มผ้าทีนึงจุ่มผ้าทีนึงน้ำไม่มีในผ้าต้องมีตลอด ยกขึ้นมายกขึ้นมาให้มีน้ำเยอะๆยกขึ้นมาโอเคถูกต้องยกขึ้นมาวางไปนั่นแหละน้ำมันจะนำพาโคลนดินแล้วก็ไล่ฟองให้เราเวลาฉีดน้ำล้างฟองมันจะง่าย ถูกต้องครับ อ่ะน้ำผ้าน้ำมันไปรับผ้าซักผ้าใหม่เอาผ้าไปซักในถัง อรุณยกถังมานี่เลยครับ แล้วช้อนผ้าไปใต้ปีกแล้วก้มลงใต้สปอยเลอร์ เห็นไหมดำเต็มไปหมดเนี่ย อรุณดูอรุณดูดินดินตรงนี้เพียบเลย ผ้าจะเข้าได้ฟองน้ำมันเข้าไม่ได้ อ่ะยัดเลย อาพงเอาจากข้างหน้ามาเลยครับ
เนี่ยห้องแบบคนสองคนรู้เปล่าว่าต้องการเก็บอะไรบ้าง
ล้างก่อนเดี๋ยวเล่าไปตรงนี้ใช่ รถรถรถเลอะมาก
หัวนี่มาจ้าบอกโบ
อารุณมองที่ดีครับมาเอาผ้ามาซับเลยฮะ อรุณขึ้นนู้นอรุณขึ้นนู้น อารุณดูให้เกลี้ยงเลย น้ำมา มาซับซับฝั่งนี้อรุณซับฝั่งนี้ฮะแล้วก็ลุงก็เลย
เอา
ตรงกระจก เหลือป่ะยังไม่หมดใช่ไหมมีอีกใช่ไหม ใช่ป่ะขี้ดินใช่ไหม เดี๋ยวก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง